สวัสดีเฟรชชี่น้องใหม่รู้จักทางเข้าไหมมี3ประตู ประตูหลักเป็นหน้าโรงเรียนที่ป้ายจะเขียนสรรพวิทยาคม ประตู2นั้นชื่อไหมไทยทางเข้าแสนง่ายเดินแสนสบาย ประตู3ประตูอำเภอทุกคนอย่าเผลอเป็นทางวันเว เมื่อเข้ามาหยุดเคารพครูเดินมาอีกครู่ต่อแถวกดเดียว เดินมาแค่แป๊บแป๊บเดียวแล้วต่อด้วยวัดอุณหภูมิ โรงเรียนเราห่วงใยสุขภาพถ้าอยากรู้จักมาที่โรงยิม วอลเลย์บอลฟุตบอลตะกร้อเข้ามายิมหนออุปกรณ์กีฬา ปวดหัวตัวร้อนให้มาพักผ่อนกันหนาที่ห้องพยาบาล คุณครูนั้นแสนใจดีมียาดีๆให้กินมากมาย หิวกระหายมีห้องแนะนำห้องคหกรรมของอร่อยชื่นใจ ส่วนใครต้องรีบปั่นงานร้านถ่ายเอกสารเขาช่วยคุณได้สันรูดเข้าเล่มก็ดีปิ้นปกปิ้นสีขอให้มีตังจ่าย คุณสำชนหรือตึกที่4ที่ที่มีครูวิทย์นั่นไง เครื่องมือสะอาดครบครันสารเคมีนั้นมีความปลอดภัย เด็กโอเด็กดาราศาสตร์ถ้าอยากฉลาดเข้ามาเรียนได้ ชีวฟิสิกส์เคมีคุณครูใจดีน่ารักสดใส สนามบาสเราปรับปรุงใหม่พื้นเรียบถูกใจเหมือนน้องหน้ามน ตึกหนึ่งนั้นมีอีกชื่อปัจจุบันนี้คือเรียกสีเมืองชอดเริ่มจากห้องผู้อำนวยการอยู่ตรงสุดทางก่อนขึ้นบันได ถัดไปเป็นห้องการเงินเราไม่ต้องเขินจ่ายค่าเทอมได้ มีปัญหาต้องการใบเสร็จห้องนี้สำเร็จลุล่วงทันใจ ห้อง3บริหารทั่วไปช่วยปรับปรุงให้โรงเรียนสบายตา จากนั้นห้องวิชาการเอาไว้สอบถามมุ่งเน้นพัฒนา จะสมัครนักเรียนเข้าใหม่หรือใครจะย้ายต่างๆนานา มีคุณครูไขข้อข้องใจรายละเอียดถามได้ทุกๆเวลา ขึ้นบันไดไปเจอกระจกนึกว่าตลกเอ้าคนหล่อเข้าตาข้างบนเป็นห้องทะเบียนเพื่อให้นักเรียนสอบถามปัญหา ข้างๆห้องคอมทันสมัยเหมาะกับเด็กยุคใหม่ Gen Y Gen Z Wi-Fi โรงเรียนก็ฟรีเข้ามากี่ทีรื่นปืดรื่นปืดตึกสองนั้นชื่อทิวสนเด็กแต่ละคนอยากเข้ามาเรียนคณิตนั้นต้องหัดเขียนถ้าหากภาคเพียรได้ดีทุกคน พิคณิตไปจนถึงแคลสอนเป็นแนวแนวไม่ยากเกินไป ธนาคารโรงเรียนชั้นหนึ่งพอเดินมาถึงก็ฝากเงินได้ เจ้าหน้าที่เราน่าไว้ใจ